สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ ก็ส่วนผสมของผมก็จะมีตัวของไข่นะครับไข่2ฟองนะครับ ก็ ตอกใส่ขวดแล้วก็ไปตากแดดไว้ให้มันเน่านะครับนี่ สองนะครับก็จะเป็นตัวของขวดพลาสติกนะครับ แล้วก็ใส่หัวเชื้อเข้าไป ใส่หัวเชื้อที่เราทำไว้แล้วเนี่ยอันนี้คือหัวเชื้อเป็นหัวเชื้อได้นะครับนี่ฮะน้ำหมักชีวภาพ นะครับ แล้วก็ทำการ ใส่หัวเชื้อเข้าไปก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นขวดที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็เริ่มทำวันนี้วันแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขวดที่เป็นหัวเชื้อได้แล้วนะครับ สามารถจะไปรดน้ำผักได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะ วิธีทำก็คือใส่หัวเชื้อเข้าไปแล้วก็ใส่ไข่เน่าเข้าไป แบบนี้ ก็ใส่เข้าไปครับ เหี่ย ก็ประมาณนี้ สีก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ฮะ เป็นน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพนะครับ ใช้รดน้ำผักนะครับ เพื่อทำให้ตัวของดินนะครับร่วนซุยนะครับรากเดินได้ดีนะครับ ไม่แออัดจนเกินไปนะครับ ดินก็จะร่วนซุย นะครับ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำนะครับ เป็นน้ำประปาทั่วไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าอีกสัก7วัน สีของน้ำจะเปลี่ยนไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะครับ ก็จะมีไข่ไก่2ฟองนะครับ ใส่ขวดตากแดดไว้ให้จนเน่านะครับ ประมาณสัก7วันหรือ5วันก็เน่าแล้ว นะครับ ก็เอาหัวเชื้อใส่เข้าไปแล้วก็ไข่เน่าใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไป เวลาที่เราเติมน้ำนะครับ จะไม่ต้องให้เต็มขนาดนี้นะ นี่ต้องอยู่ประมาณนี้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  นะครับ ปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับ ก็ไว้ใช้รด พืชผักสวนครัวของเรานะครับ หรือว่าต้นไม้ของเรานะครับ ก็จะทำให้ตัวของรากเดินได้เร็วขึ้นนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับ